สวัสดีครับ ผมป๊อปจากร้าน OBD SHOP นะครับ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณลูกค้านะครับ ขับรถเป็น NISSAN ALMERA นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบสาม นะครับ ก็เข้ามาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ เพื่อติดเกจวัดค่ารถยนต์นะครับ เกี่ยวกับดูความร้อนของหม้อน้ำนะครับแรงดันแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ NISSAN ALMERA สามารถดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับของรถ ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ด้วยเกจ LUFI นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคุณลูกค้านะครับเอาเกจ LUFI วางไว้ตรงไหนนะครับ ก็อันนี้เป็น NISSAN ALMERA นะครับ ปี สองพันสิบสาม นะครับ เกจ LUFI ที่คุณลูกค้าเลือกใช้จะเป็น LUFI X หนึ่ง นะครับ เมนูภาษาไทยตัวนี้นะครับ ก็คือออกมาใหม่ตัวนี้นะครับ ก็ตัวเกจเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าวัดค่าอะไรของรถได้บ้างนะครับ เริ่มต้นนะครับจากตัวเกจนะครับก็ จะสวยงามแบบนี้นะครับ จะ smooth ไม่ delay นะครับ สังเกตได้จากวัดรอบเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับ ไหลลื่นไปกับตัวรถนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ตัวเกจนะครับสามารถดูนะครับหนึ่งคือความเร็วนะครับ วัดรอบเครื่องยนต์นะครับหม้อน้ำนะครับ และที่ผมเรียนเบื้องต้นไปก็คือตัว เอ ที Oil Temp นี่คือความร้อนของน้ำมันเกียร์นะครับ อยู่ที่ แปดสิบสาม องศานะครับ แล้วก็แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสามจุดสอง นะครับ ตัวนี้ ตัวเกจสามารถเปลี่ยนหน้าจอกราฟิกได้นะครับอ่าแบบนี้นะครับสามหน้านะครับ อันนี้คือหน้าที่สองนะครับเดี๋ยวดูหน้าที่สามก็จะเป็นแบบนี้ อ่าตัวเกจ smooth นะครับ คุณลูกค้าติดไฟ shift light เพิ่มตรงนี้นะครับ เป็นเลือกสีเป็นสีฟ้านะครับ เดี๋ยวมาดูครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือตัวไฟ shift light นะครับ จะเตือนให้แบบนี้เลยนะครับ ก็ อ่านค่าต่างๆของรถได้ครบนะครับ แล้วก็ที่สำคัญผมเรียนไปก็คือ เมนูการใช้งานของตัวเกจนะครับ เป็นภาษาไทยแบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนะครับดูค่าตั้งค่าต่างๆนะครับ ของรถได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเราจะตั้งค่าเตือนต่างๆได้นะครับอ่าเนี่ยนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าเตือนต่างๆ เป็นภาษาไทยแบบนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่านค่าความร้อนน้ำมันเกียร์นะครับ ท่านที่ใช้รถนิสสันนะครับอเมร่าอยู่นะครับ ไปที่เป็นเกียร์ออโต้นะครับ สามารถติดตั้งเกจ LUFI นะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ เอฟ หรือ เอ็กซ์ เอส ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มาที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ มีบริการติดตั้งเก็บสายให้สวยงามแบบนี้เลย คันนี้ลูกค้าติดไว้กับตรงพวงมาลัยแบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้นะครับ ก็คือ ตัวเกจก็จะสวยงามแบบนี้นะครับรอบ smooth แบบนี้ มีไฟ shift light เตือนนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นี่คือเกจ เอ็กซ์ หนึ่ง เมนูภาษาไทยนะครับ ตัวนี้รับประกันให้ สอง ปีเต็มนะครับ อ่า ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งเกจวัดค่ารถยนต์สำหรับรถรุ่นต่างๆ ทั้งเบนซินและดีเซลเข้ามาได้ที่หน้าร้าน OBD SHOP นะครับ อยู่ใต้สะพานทางด่วนตลาดงามวงวานนนทบุรีนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด เก้า สี่ ห้า หก ห้า เก้า ห้า เจ็ด ได้เลยนะครับ หน้าร้านจะเปิดให้บริการทุกวันหยุดทุกวันพุธนะครับ ตั้งแต่เวลา สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นนะครับ ผมป๊อป OBD SHOP นะครับ ขอจบรีวิวนะครับ เกจ LUFI X หนึ่ง เมนูภาษาไทย รับประกัน สอง ปีตัวนี้สำหรับรถ NISSAN ALMERA นะครับ ย้ำนะครับ NISSAN ALMERA ดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ได้แล้วนะครับเนี่ยอยู่ แปดสิบสี่ องศานะครับหม้อน้ำอยู่ แปดสิบเจ็ด นะครับ ท่านใดสนใจอยากดูค่าความร้อนน้ำมันเกียร์ของรถ NISSAN ALMERA นะครับ ปี สองพั สิบสาม ขึ้นมานะครับ ก็ติดต่อร้าน OBD SHOP ได้เลยนะครับ วันนี้ขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ